ถึงแล้วครับเขาริกิ เป็นเมืองที่สวยอยู่นะครับ เมืองนี้ ชื่อเมืองอะไรไม่รู้นะ รู้แต่ว่าเดินทางมาหุบเขาริกิ วิวมันยังไง เดี๋ยวเนินเดี๋ยว เนินเดี๋ยววิว ถ่ายให้ไม่ต่อเนื่อง สถานีลูกุโน จะไปชมภูเขาที่ถ่ายวิวเมื่อกี้สวยมากเลยครับทุกคนเมืองนี้ ริกินะครับ เทือกเขาริกินะครับ ไปชมเทือกเขากันเลยครับ สวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ วิวสวยมากเลยครับเมืองเนี่ยไปช้าๆเนี่ยภูกระดึงบ้านเราทำเป็นลิฟต์ก็ได้นะ อย่างที่เมืองสวิตเซอร์แลนด์นะเขามีเป็นลิฟต์นะลิฟต์ให้คนขึ้นแล้วก็เดินไปหลายๆหลายๆขั้นนะครับเป็นขั้นๆไป พอถึงขั้นนี้ก็เดินไปต่อขึ้นลิฟต์อีกขั้นหนึ่ง ถ้าไม่อยากให้คนเดินแบกเป้ ไม่ต้องทำกระเช้า ทำเป็นลิฟต์เป็นขั้นๆก็ได้ มันช่วยเบา ภาระในการขึ้นชม ภูเขาภูกระดึง ดูหุบเขาฝั่งโน้นนะครับทุกคน สวยงามแหลมปึ๊ดเลย มันเป็นหมอกอะไรถ่ายไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ทางขึ้นสู่เขา รถขึ้นช้ายึกยึกยักยักนะครับ อันนี้หญ้าเขาตัดเรื่อยๆนะครับมันถึงได้เตียนอย่างนี้ โอ้ยแพะ เลี้ยงแพะด้วย รถขึ้นเขาช้ามากนะครับ ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับ รถราง นั่งรถราง ระหว่างทางขึ้นเขาก็ยังมีป่าสนสวยงามเรียงราย เห็นภูเขาฝั่งนี้ชัดเลย ขึ้นเขามายิ่งเห็นภูเขาสูงใหญ่ ถ้าไม่บังต้นไม้คือวิวสวย มองเห็นเมืองเลย เมืองด้านล่างมองเห็นชัดเลย ที่นั่งรถไฟผ่านมาเห็นเลยแม่น้ำ ขึ้นมาบนเขาเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ มีกองหญ้ากองฟางคล้ายๆบ้านเรา รถมันลากขึ้นนะครับ แต่ว่าไปก็น่าเสียวเหมือนกันนะรถลากขึ้นเขา ด้านล่างหญ้าสวยมากมีแต่ดอกไม้ โอเคฮะนั่งรถมองเสียวเลยครับผมสูง มาถึงนี่ก็ช่วยครับทาง กลางขึ้นแบบปานกลาง ก็ยังมีคนอยู่ได้ เขาแบบ โค้งๆชันๆ เราก็เยอะอยู่ไม่กลับมาครับ เขาขนาดไหน ก็สร้าง ทางเรียบร้อยแล้วสั่ง ตามคุยตามหา เรียนอย่างนี้ถ้าตัดหญ้าทางนั้นเนี่ยตัด วัวก็เล่นดูนะครับแค่หญ้าควายกิน แล้ววัวว่าเป็นวัว คนโน้นหรือเปล่าไม่เคยไป ไม่แน่ใจ มาถึงจุดนี้มันก็ไม่สูงนะครับเพียงแต่ว่าเราขึ้นมามันยาวยาวยาว บางจุดก็ สูง มากขึ้นมาเรื่อยๆไต่ตามเขาไปเรื่อยๆ มีสถานีเนริกิสโกเทอรี อ่านไม่ทัน ภูเขาริกิ แสดงว่าจะถึงแล้วได้เห็นชื่อริกิแล้ว หรือว่าเนี่ยเริ่มแดงแล้ว โอ้มีฮอจอดด้วยข้างล่างฮอนะครับฮอ มาสำรวจพื้นที่เป็นตำรวจหรือเปล่า คอย standby มีเหตุการณ์อะไรก็จะได้บิน ไอ้นี้ทันถ้าฉุกเฉิน ว่าจะเป็นอย่างนั้น ในโรงแรมนะครับ hotel โอ้ยมาพักอยู่ได้บรรยากาศเลย ถ้าเป็นหน้าหนาว อ่านไม่ออกจริงนะภาษาเยอรมันนะสะกดยากจริงนะภาษาประเทศเนี้ยอะไร อยู่ต้นไม้และตัดหญ้า มือจับราวเลยนะ เปิดหน้าต่างเลยเนี่ยยมเย็นวิววิว ดูแมคโครเขาลงไปยืนอยู่เฉยเลยครับนั่นเขาก็ชันนะ เขายืนอยู่ได้ครับก็ขับลงได้งงมากเลย มันชันอย่างนี้เขายังจอดอยู่ได้ ใกล้ถึงหรือเปล่าเนี่ยผมยืน ที่ยืนถ่ายรูปเหมือนผมหรือเปล่าไม่รู้ เริ่มสน ยังไม่ได้กินข้าวนะเที่ยงกว่าอะไรยังไม่ได้ทานอะไรเลยถ้ามาบนนี้ของกินไม่ใช่จะแพงกว่าหรือเปล่า มันอยู่บนเขานะของกินน่าจะแพงกว่า ข้างล่างก็ถือว่าแพงแล้วข้างบนน่าจะแพง จุดชมวิว จริงอย่างผมว่า จุดที่ บนโน้นนะ เขาที่วิ่งรถวิ่งไปสุดนั่นนะ อันนี้ริกิต วอลเฟอร์ เชน เฟอร์ จุดเริ่มต้นวิกิแล้วว่าริกิ อ่านออกยาก วอลเฟอร์ เชนเฟอร์ คนลงมาเป็นสถานีให้คนลงนะโอ้ฝั่งนี้แจ่มเลยครับ มองไปฝั่งโน้นเห็นชัดเลยครับขึ้นมาบนนี้เห็นภูเขาเยอะแยะเลย ประเทศที่มีแต่ภูเขาอย่างนี้ ล้อมรอบนะเราต้องอยู่ตามภูตามผานะตรงนี้ประชากรนะเขา ก็ไม่ค่อยเยอะนะ7-8 ล้านคนนะสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศก็ใหญ่ประมาณโคราช ชัยภูมิบุรีรัมย์รวมกัน3จังหวัดบ้านเรา จับราวตัว ขึ้นมาข้างบนนี้คือลมเย็นดีโอ้ยมาแล้วผมเตรียมเสื้อกันหนาวมานะ ลมเย็นสบายมากเลยครับ สบาย นี่แหละทางรถรางที่ไประบบราง ไปเรื่อยๆ ไปจนถึงเขานู่นเลยครับเนี่ยที่ผมนั่งมาผมว่าตรงนี้แหละตรงจุดสุดท้ายก็จริงเลย แล้วเราก็จะเห็นวิวไป36 องศา เห็นวิวแน่เลยเห็นทะเลด้วยมั้งเนี่ย จะใช่ เขาเมื่อกี้จะเป็นหมอกหมอก มันเป็นหมอกเลยมองไม่ชัดเลย ภูเขาสูง ยอมรับเลยว่าประเทศนี้ภูเขา สูง กันอย่าง วิ่งขึ้นมาโค้งมาเรื่อยๆนะขึ้นโอ้มันไม่ใช่สูงเล่นๆนะเนี่ย ปีนภูไปเรื่อยๆ พอมาขึ้นมาอยู่บนอย่างนี้แล้วก็เหมือนมันไม่สูง แต่มองตรงที่ขึ้นมาโน่น ตึกนิดเดียวเห็นบ้านนิดเดียวไกลขึ้นมา เหมือนภูเขาเหมือนที่ราบเลย ดูฝั่งโน้นโอ้โห ถ้าไปปีนฝั่งโน้นไม่ใช่ภูเขาที่มีหิมะ ภูเขาอะไร มันมีเยอะแยะเลย มองฟราวอะไรนะชื่ออะไรมีหิมะ ค่าครองชีพสวิตเซอร์แลนด์จะเล่าให้ฟังนะ ถ้าซื้อแบบ สวิสพาสมันประหยัดครับ มันประหยัดแต่ว่ามันก็แพงเหมือนเดิมนะ ซื้อเป็นรายเดือนรายปีนะรายปีมีคนบอกว่า140,000 บาทนะ 140,000 กว่าบาทเลยนะต่อรายปีนะบัตรสวิสพาสที่นั่งรถรางรถสาธารณะไป ได้ทุกที่นะ ถ้ารายเดือนก็เป็นหมื่นกว่านะครับ นี่และริกินะ
Billett abstoffen.
คืออะไรนะ
Ah oui? Bah ouais, oui. Ok, qu'est-ce que vous voulez maintenant ou tout, pour maman, ok. Pas de problème.
นั่นแหละเห็นวัวแล้ววัวตัวนี้แหละที่คนก็ถ่ายอ่ะ ที่คนก็ถ่าย ฝั่งซ้ายก็งามฝั่งขวาก็งามไม่รู้จะถ่ายฝั่งไหนฝั่งนี้มันดั้งเดิม <laughs> ไม่เห็นเป็นฟ้า วิวภูเขาเดิมๆนะแต่ว่ามันก็งามไปหลายมุมเนาะหลายๆมุมมันก็งาม สวยงาม หลายๆมุมนี่เขาก็ตัดเหมือนกันนะต้นไม้ มันแก่จัดเขาก็ต้องตัดใช้เหมือนกันแหละมั้ง สวิตเซอร์แลนด์แดนสวรรค์ เป็นแห่งฝันของคน แต่ว่าค่าชมชีพมันแพงนะผมที่บอกนี้ ได้กินได้ใช้ได้นั่ง ภูเขาอยู่ เครื่องบินแล้ว ถึงเขตสวิตเซอร์แลนด์นั่งเครื่องบินมองลงมาเห็นแต่ภูเขา มองไปเลย ฝั่งแม่น้ำ ติดขึ้นมา เก็บภาพไว้เยอะๆ มานี่ มันมีตามนี่ลงไป นี่ก็สถานีอะไร Rigikulm นี่แหละสถานสุดท้ายอ่ะ Rigikulm อ่ะถึงแล้ว Rigikulm Rigikulm จุดชมวิว360องศา เดี๋ยว ลงมาขึ้นมานี่แหละตามไกลเขาเนี่ยมัน
Ja, ich kann nachher noch. Hey, du kannst schon.
หมอกมันเยอะนะครับถ้าหมอกมันเยอะเนี่ย คงจะแจ่มเลย ข้างบนบรรยากาศดีอากาศดี นี่นะระบบรางบ้านเขา รางที่ขึ้นนะ มีร้านอาหารด้วยนะ มันจะแพงอยู่หรอก บนเทือกเขาก็มีไอติมขายเหมือนกันแต่ราคาก็เหมือนข้างล่าง4 ฟรัง 4 ฟรัง 3 ฟรังนะฮะ ก็มีร้านฮะ shop rental มีร้านขาย ของที่ระลึกของฝาก สะท้อนครับ เข้าอุโมงค์เย็นเจี๊ยบเลยครับ ว้าวเย็นเจี๊ยบเลยครับในอุโมงค์ครับ ข้างบนก็ผู้คนก็จะนั่งกินอาหารอยู่ชมเขาเนี่ยถ่ายเอาเขาขออภัยด้วยทุกคน เป็นร้านอาหารนะทุกคนนั่งชมวิวพักผ่อน อากาศเย็นสบายครับคนก็มา ชมวิวอย่างนี้ครับประมาณนี้นะเดินขึ้นไป แล้วก็มันมีโรงแรมด้วยนะครับในนี้มันตรงนี้มันก็มีโรงแรมครับบนเทือกเขาริ กำ กำมึก กุมมึก เดินขึ้นไปฮะ โอ้เดินไปถึงไหมเนาะ หาเรื่องเดินมั้งเนี่ย จุดชมวิวฝั่งอื่นก็มีไม่เดินมาเดินฝั่งนี้ครับ ผมสู้คุณตาไม่ได้ฮะคุณตาก็เดินไปเบิ้ลเดินเลยฮะสี่ขา ผมว่าจะเดินขึ้นไป ได้แค่ซึ่งนี้เขาก็ลงมาเลยถอยครับเก็บแรงไว้ดีกว่าครับ นี่ จุดที่ให้คนมายืนถ่ายรูปมาเอาหัวโผล่ เลาะมาเดินฝั่งนี้ดีกว่า เนี่ยคนก็เดินถ้าเดินไปฝั่งนู้นเหมือนเมื่อกี้ มันก็เหนื่อยครับทางนี้มันเรียบกว่า โอ้ยวิวตรงนี้360 องศา ทีแรกผมไม่เดินไปอ่ะ ไม่ต้องไปถึงจุดนั้นจุดดาวเทียม ตรงนั้นน่าจะสุดๆเลยของวิวอะฮะ ต้องไปให้ถึงหรือเปล่า อากาศเย็นสบายครับเย็นเจี๊ยบเลยแต่คนนั่งตากแดดสบายเลยนะฮะ นี่มั้งทางที่ผมมาเมื่อกี้เนี่ยเราเหยียบแม่น้ำเนี่ยแหละ โอ้โห โอ้โห วิวตรงนู้นไม่ไปดีกว่ามาตรงนี้แล้ววิวสวยแล้ว เหมือนนั่งเครื่องบินลงมาเลยมองลงมา เย็นเจี๊ยบ อากาศบริสุทธิ์นะ ติดปีกแล้วบินลงไปเนี่ยโอ้โห น่าจะเลิศเนี่ย โอ้โห เนี่ยเขากั้นมาให้คน ลอดไป นี่นะ ฝั่งนี้พื้นที่อย่างราบๆหน่อยนอกนั้นก็ โจเซฟ บูกี้ ถึงยอดเขาเนี่ย เหนื่อยแล้วนะครับอากาศเย็นแต่ผมเหนื่อยหอบแล้วนะครับทุกคน คุณภูมิแพ้อย่ามา ล้อเล่นกับระบบปอด คนเลยไม่มีอะไรกลัว ขนาดนี้นะครับ กลัวหายใจไม่ออก มันสูงมากมันน่ากลัวครับ มันตื่นเต้นมันน่ากลัว กล้าเดินขึ้นมาได้ไงเนี่ยคนเดียวด้วย เป็นลมใครช่วย นึกว่าแต่มันไม่สูงฮะ ที่จริงมันสูง ถึงแล้วครับยอดเขา หิมาลัย สูงใหญ่ โอ้ มาถึงยังได้ นึกว่ามันไม่สูงนะเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆสูง สูงเฉยเลยฮะ แล้วมันเย็นด้วยนะมายืนอยู่บนร่มเนี่ยเย็นเลย เย็นเจี๊ยบเลยฮะ ผู้คนเขาก็มาเที่ยวพาผู้คนด้วย นี่หลังคา โอ้ยฝั่งนี้ฮะ สุดยอดเลย แม่น้ำ เดินลงต่างกันขึ้น เมื่อกี้เขานึกว่าจะไม่ลงก็ยังไม่ขึ้นก็ละ พอเดินลงคนละมิตินะครับอย่าพลาดนะ ก็เดินเขาอย่างนี้ทำให้รองเท้าผมพังนะครับรองเท้า199 ทนอากาศที่นี่มันจะเย็น เย็นแห้งนะ ปากแห้งนะ มันต้องเลียปากบ่อยๆนะ เดินใน มันถ้าทำพื้นไม่แห้งถ้าทำพื้นแน่นๆครับตัว เดินในหญ้ารู้สึกดีกว่ารองเท้าเกาะรองเท้ากว่านะครับ แต่เดินใน ผมเหยียบหญ้าหญ้าตายเพราะว่าแห้ง พอเดินในนี่มันจะ รองเท้ามันแห้งมันจะสไลด์หน่อย อ๋อที่เขาตัดต้นสนเนี่ย ทำไม้อารั้วอย่างนี้นี่เอง ก็ทำแหลมๆอย่างนี้ฮะ ข้างล่างก็มีเจ้าหน้าที่ก็ตัด ล้อมรอบเลยไม่ต้องใช้เหล็กนะเพื่อกันไม่ให้คนล่วงไปนะครับ